สวัสดีครับเพื่อนๆเต้ยนะครับช่อง Drive by เต้ยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะมาที่โชว์รูมนะครับรถยุโรปนะครับค่ายหนึ่งนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับว่าจะเป็นโชว์รูมรถอะไรและมีรถอะไรให้เพื่อนๆชมกันบ้างนะครับ ครับเพื่อนๆก็มาพบกันอีกครั้งกับโชว์รูมนะครับ Europa Motor นี่อยู่ผมอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4 เป็น headquarter นะครับก็ ผมตั้งใจมาถ่ายคันนี้โดยตรงเลยเพราะว่าผมไปพบในหลาย ๆ ช่อง YouTube เขาทำการถ่ายรุ่นนี้ไว้นะฮะ จะเป็นตัว BMW X3 All New นะครับ คันที่อยู่หน้าผมนะครับ คันที่ผมคิดว่ามันสวยมากแล้วมันคันใหญ่ขึ้นมาก ๆ เลยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับ Product Genius คุณน็อตนะครับ ก็อยากจะให้คุณน็อตมาแนะนำคันนี้ให้ผมฟังหน่อยนะครับว่าเอ้ยคันนี้สเปคเป็นไงบ้างและมันน่าใช้แค่ไหนครับ
ได้เลยครับ อืม ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
คันนี้มันเป็น all new นะครับมันก็จะเป็นแบบ
อืม
X3 ใหม่ซึ่งโฉมนี้จะมีให้เลือกทั้งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็เครื่องยนต์เบนซิน
เบนซิน
นะครับส่วนคันนี้จะเป็น M50 จะเป็น M Performance Car
ถือว่าเป็นตัวแรงของเขาเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นตัวแรงใช้เครื่อง 3,000 เทอร์โบครับ 398 แรงม้านะครับ
398 แรงม้าเลยโอ้
ใช่ ก็เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็น X Drive นะครับ
ขับสี่นะครับ อืม torque มันเท่าไหร่ครับ
torque 580
โอ้เยอะมาก เยอะมากๆนะครับ
ใช่ครับ
ผมว่ามันขนาดมันใหญ่กว่า X3 เดิมปะ
ใหญ่กว่าครับ
เออ มันดูใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ
ใหญ่กว่า แล้วก็การดีไซน์ไฟหน้าไฟท้ายก็ถูกเปลี่ยนใหม่
อืม
ไฟท้ายรุ่นก่อนเก่าๆ รถ BM จะเรียกว่า L shape
อืม
แต่พอเป็น X3 ใหม่อะครับก็จะเป็น
อืม
T shape ไฟ ท้ายจะเป็นตัว
T shape
T ครับ
อ๋อ ตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
อ๋อ
อ้าวแบตหมด นะครับเปิดปิดไฟท้ายจะเป็นตัว T เห็นไหมครับ
อืม
เลือก T shape
แต่ตัว T shape
ใช่ครับ
มีสองรุ่นย่อย
ใช่
เบนซิน ตัวนี้ตัวเดียว ให้ลูกให้เลือกแค่รุ่นเดียว
ใช่ ให้เลือกแค่
ซึ่งเป็นตัว performance ของเขาด้วย
ใช่
มี M อยู่หน้ารถมี M ติดอยู่ด้านหน้าเนาะคล้ายๆแบบพวก M340i M240i
ใช่ ใช่ ศูนย์ใช่ศูนย์ศูนย์ใช่ครับ
มี M ก็คือตัวแรงของเขา
ใช่คือ M Performance
เนาะ แล้วมันเหมือนมีพ่วงกับ Mild Hybrid ด้วยใช่ป่ะตัวนี้
เป็น Mild Hybrid
เออ เหมือนมี Mild Hybrid 48 โวลต์มั้ง
เป็น Mild Hybrid 48 โวลต์ครับ
อ่ะ ไปไล่ตั้งแต่ด้านหน้าก่อนดีกว่านะครับ ผมว่ามัน เออ ถามหน่อยครับคุณน็อตราคามันเท่าไหร่อะคันเนี้ย
คันนี้เปิดน่าจะ4ล้าน5นะครับ
นี่นะครับเพื่อนๆ
ซึ่ง X3 ตัวก่อนโฉมก่อนหน้านี้จะไม่มี M Performance ครับ
อืม
จะเป็นตัว Plug-in Hybrid แทน
แล้วก็เป็นตัว M Sport ธรรมดาเนาะ
ใช่ครับ แต่คันนี้เป็น M Performance มาเลย
นี่นะครับเพื่อนๆ grille ด้านหน้า เดี๋ยวนี้ Grille มันช่างใหญ่โตมากเลยนะครับจมูกของเขาช่างใหญ่มากๆเลยในรถ
ใช่
BMW เกือบทุกรุ่นแล้วนะครับ
ใช่
โอ้
การดีไซน์ก็
สวย
ถูกปรับเปลี่ยนใหม่ให้ดูแบบ
แล้วก็มี M นะครับแบบ M อยู่นะครับ
ใช่
ไฟน่าจะสวยมากๆเลยตอนคืน
ใช่ นะ
มาดูเครื่องยนต์กันดีกว่า อันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาดเท่าไหร่ครับ
เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีครับ
3,000 นะครับ
ใช่ครับ
เป็น twin turbo ด้วย
ใช่
นะครับ torque โหเยอะ 500 กว่า
ใช่เครื่องตัวนี้ก็จะอยู่ใน M Performance Car เช่น 2 M 240 M 340 M 440จะใช้เครื่องตัวนี้หมด
ก็คือ B อะไรนะ
B5 B 58
B58 อ๋อตัวแรงนะตัวแรงอยู่
ใช่ก็จะใช้เครื่องตัวนี้หมด เครื่องยนต์ตัวนี้ได้รับรางวัลหลายปีแล้วครับเป็น
อืม
Engine of the Year หลายปีมาก
อืมอืมอืม
ซึ่ง สิ่งที่มันจะแตกต่างจากอื่นๆคือการปรับเปลี่ยนพวก ด้านข้างครับพวกไอดีไอเสียใหม่ที่ทำให้รถมันมีแรงม้ามากขึ้นนะครับ
อืม อืม
ให้มันแล้วก็คราวนี้ก็พอมันเป็นรถขับสี่ก็สามารถ
อืม
ขับในชีวิตประจำวันได้สบายครับ
อืมแล้วคือรถขับสี่ของ BM อ่ะคือแบบ
ใช่
ขับดีมากๆเนาะแต่บางคนก็ชอบขับหลัง
ใช่
บางคนก็ชอบขับสองธรรมดา
ใช่ ใช่
อ่า
อาการรถจะออกไม่เหมือนกัน
สวยครับ อืม อ่า มาดูที่กระจกมองข้างดีกว่า กระจกมองข้างของเขาอ่ะก็คือ
ก็
เป็น gloss black ธรรมดานะครับ
ใช่แต่ดีไซน์ก็ยังเป็น M
ความเป็น M อยู่นะครับ
เนี่ยใช่ครับ
ก็คีบอาจจะไม่ได้แบบแหลมมากเท่าไหร่เนาะ
อ่า อ่าฮะ
ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวนี้
ดี
BM รุ่นใหม่หลายๆรุ่นนะครับ ตรงประตูมือจับอ่ะเขาเป็นแบบนี้หมดแล้วเนาะ
อ่า ใช่
เนาะ เขาเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดแล้ว
ใช่ คือบางทีเหตุผล บางทีถ้าเป็นมือจับแบบก่อนเวลาที่เราล้วงจับแบบเนี้ยครับข้างในก็จะเป็นรอยลายนิ้วมือ
อ๋อ
รอยเล็บอะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ารอยเล็บ
อาจจะมีขนมงขนแมวได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
อันนี้คือสีขาวนะครับเพื่อนๆอ๋อมาผมขอดูล้อก่อนดีกว่า ล้อแบบใหญ่มากนี่ขนาดเท่าไหร่ครับคันนี้
121ครับ
121เลยเหรอโอ้โห
ใช่ครับ
โอ้สเปค255
40
40
21
ขอบ21นะครับเพื่อนๆ
ใช่
โหอลังการและเป็นแบบ <clears throat> two-tone นะครับ
ใช่
ดำ แล้วก็เป็นสีออก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เงินเงินหน่อย
ปัดเงินอ่ะปัดเงิน
ปัดปัดเงิน
แล้วก็เบรก อันนี้เป็นเบรก M Performance เนาะ
ไม่ครับ
อันนี้เป็นเบรก M เลยเหรอ
เป็นเบรก M Sport เฉยๆครับ
อ๋อ เบรก M Sport เฉยๆโอ้แต่มัน
ใช่ ใช่
pot ดู pot ใหญ่กว่านะ
มันดูใหญ่ใช่ครับ
เออเป็นน่าจะเป็น4 pot ใหญ่เนาะ
ใช่
แต่จานนะครับ จานมันอาจจะแบบ เป็นคือจานมันใหญ่มีขนาดใหญ่หน่อยละน่าจะประมาณ เท่าไหร่นะ 380
380ไหม ผมไม่ชัวร์น่าจะแปด
แต่ไม่ได้มี รูระบายอะไรเนาะแล้วก็แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วแหละผมว่า
รูใช่ ถ้า รถ X รถ X ตระกูล X นะครับจะจานจะไม่มีการเจาะรูซ้อนร่องครับ
ครับ อ๋อเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเวลาที่รถสไตล์แบบนี้ที่เราไปใช้งานนะครับ
อืม
เขาก็จะป้องกันพวกกรวดหินดินทรายเข้าไปติด
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเขาก็
ใช่เพราะรถ X อ่ะใช่
เลยตั้งใจให้เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่รถเบรก M Performance ของในตระกูล X นะครับ
อืม
ตัวจานจะต้องใหญ่
อืม
ใหญ่ขึ้นตัวคาลิเปอร์ใหญ่ขึ้น
อืมอืม
แต่ก็จะไม่เจาะรูซ้อนร่อง
อืมอืม
ถ้าเป็นรถซีดานจะทำเจาะรูซ้อนร่องให้
อืม อืมอืมอืมตามการใช้งานของมันเนาะ
ใช่ตามสไตล์รถครับ
ล้อหลังดีกว่า ล้อหลังเท่ากันไหมครับ
21เท่ากันครับ แต่ ตัวแก้มยางก็จะถูกหน้ายางกับแก้มยางก็ถูกเปลี่ยนไซส์ครับ
อ๋อล้อขอบ21ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
21เลยโอ้โห21แล้วนะเพื่อนๆไม่ใช่20นะ
21เท่ากันครับ
โอ้โหหน้าหลังเท่ากันนะ
ใช่ข้างหลังจะเป็น285 35 21
หน้า ด้านหลังน่าจะกว้างกว่า
กว้างกว่าแล้วก็แก้มเตี้ยกว่า
นะครับ เออแก้มเตี้ยกว่าโอ้สวยมากสวยมากโหดมากอ่ะพาดูด้านในหน่อยครับ
ภายในก็จะเป็นดีไซน์ใหม่หมดเลยซึ่งอาจจะ
เออ
ตัวปรับแอร์จะอยู่ตรงนี้แล้วครับใช้เป็น touch screen
อ๋อเออเท่ดีนะมาอยู่ด้านนี้เนาะ มีสองฝั่งนะครับเพื่อนๆมีสองฝั่งนะ
ใช่
ฝั่งคนขับกับคนนั่งนะครับแล้วก็ ตอนนี้ BM รุ่นใหม่ๆจะเป็นท้ายตัดหมดแล้วเนาะ
ใช่เป็นพวงมาลัยตัดใช่ครับ
พวงมาลัยท้ายตัดหมดแล้ว แล้วก็มีตัวเนี้ย เท่มากเลยสีแดง
มา
แล้วก็ curved display
ตัวนี้เพย์
แทบจะหมดแล้ว
ใช่ให้หมดแล้ว
แล้วตัว ตรงคอนโซลกลางเกียร์ครับเป็นคันเกียร์เล็กๆนะครับตามสไตล์ BM รุ่นใหม่ๆแล้วก็ตรงกลางนั้นคืออะไรเอ่ยตรง M นั่นนะครับ
ใช่ ไหนครับ ตรงนั้นจะเป็น wireless charge ครับ
อ๋อ
ตอนนั้นมันเป็นถ้าเป็นตัว M จะเป็นดีไซน์
เออ
แท่นชาร์จโทรศัพท์จะอยู่ตรงข้างหลัง แล้วก็มี Type C ให้อีก 4จุด
อ๋อ เออ
มีข้างหน้า2จุดหลัง2จุด
ภายในก็ดูแบบ หรูหรานะครับเพื่อนๆหรูหรานะมันเป็นแบบ สีออกแบบ ส้มๆทองๆอะครับเพื่อนๆ
อ่า
เออเลือกสีได้ไหมเลือกเบาะสีได้ไหม
อยู่ที่สีภายนอกครับ
อ๋อ อืม คือถ้าใครเป็นแบบ สายครอบครัวนะคันนี้ก็เหมาะนะเพราะมันคันใหญ่อยู่
ใช่
เนี่ยครับ legroom โห นั่งสบายแน่นอนนะครับเพื่อนๆนั่งสบายแน่นอน
ใช่
ชอบล้อมากเลยอะล้อมันแบบโหแล้วล้อมันใหญ่มากนะขอบ21เนี่ย
ใช่
เออด้านหลังวันนี้ไปดูไปแล้วนะครับก็คือ มีคำว่า M 50 xDrive ขับ 4 นะครับ มากับท่อ
ท่อสี่ออฟจริง
ถ้ามี M เนี่ย ท่อมันก็จะแบบเนาะต้องมีเป็นคู่แน่นอน
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็แต่ปลายมันออกเป็นโครเมียมแบบเงาๆเนาะ
เป็น black high gloss
อ๋อนี่นะครับ มันจะไม่ใช่ดำแบบสนิทนะ เออ สวยนะ สวย แล้วก็ diff เป็น gloss black นะครับ
ใช่
ใครชื่นชอบก็โห มาชมคันจริงได้เลย Europa Motor นะครับ สวยงามสุดๆนะครับ
คันนี้ก็ออปชั่นครบครับ มี กล้อง 360 แล้วก็มีพวก Driving Assist ครับ Parking Assist
อืมอืม
อุปกรณ์ทุกอย่างสิ่งอำนวยความสะดวก ระบบความปลอดภัย ใส่คันนี้ใส่มาครบไม่ได้ตัดอะไรเลย
อืม อืมใส่มาครบเลย
ใช่ครับ
ซึ่งราคามันจะแพงกว่าตัว ดีเซลใช่ป่ะ
ใช่
ดีเซลมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ3 ล้านกว่าบาท
3.8 ล้าน
อืม
3.8 ล้าน
แล้วก็เรื่องของแรงม้าแรงบิดเนี่ยก็ต่างกันด้วยแหละเนาะ
อ๋อใช่ครับดี
ตัวนี้ แรงกว่ามี mild hybrid พ่วงมาด้วยก็คือ
ใช่
น่าจะประหยัดระดับหนึ่งแหละเนาะ
เออ
แต่ด้วยความเป็นรถ M อ่ะ
ใช่
เออ คือใครชื่นชอบความเร็วอ่ะแนะนำมากๆเลย
ใช่เป็นรถขับสนุกครับ
เออครับ
ผมได้ลองขับมาแล้วก็
อืม
สนุกขับสนุก
อืมอืมอืม โอเคครับก็สุดท้ายขอบคุณคุณน็อตอีกครั้งนะครับเชิญชวนเพื่อนๆมาหน่อยว่าโชว์รูมที่นี่เปิดวันไหนปิดวันไหนมา
ครับผม
test ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้ารถพวก M Car หรือ M Performance ก็จะไม่มีรถ Test Drive อะครับ
อืม
รถ Test Drive เราจะมีซีรีส์ปกติ เช่นซีรีส์3ซีรีส์5ซีรีส์7
อืม
X X1 X3 X4 X5 มีหมดนะครับ
อือหือ
ก็สามารถนัดหมายเข้ามา Test Drive ได้ที่โชว์รูมยูโรป้าก็เราก็จะมีทั้งหมด2สาขา3สาขาหลักๆ ก็จะมีถนนพุทธมณฑล พันนกพุทธมณฑลสาย4นะครับ
ครับ
มี2โชว์รูมอยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็มีโชว์รูมพระราม2อีกที่หนึ่ง นะครับ ก็สามารถนัดหมายได้ทุกสาขา
อืม อือหือ
นะครับ
หยุดวันอาทิตย์นะครับเปิดตั้ง8
หยุดวันอาทิตย์
โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนัดหมายได้เลยแล้วคันนี้มันมีตัวให้
ใช่ครับ
test ปะ
ไม่มีครับ
ยังไม่มีใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ราคาเพิ่งจะเปิดตัวได้ไม่กี่วันนี้เองครับ
เออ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 
ใช่ ตอนนี้ยังไม่มีใครได้รับรถเลยครับ
โอ อืม
รถล็อตแรกจะรับรถตอนเดือนมีนาคม
อืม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 โอเคก็ขอบคุณคุณน็อตอีกครั้งนะครับ Product Genius นะครับก็ถ้าเพื่อนๆลูกค้าคนไหนสนใจจะเข้ามาดู
นะครับ ครับ
BMW หรือ Mini เข้ามาที่
อ่า
Europa Motor ได้เลยศูนย์นี้ศูนย์ใหญ่มากนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งที่ทาง
ใช่ครับ
Europa Motor ให้เกียรติแล้วก็ให้ข้อมูลดีๆกับ ผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับยินดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ เนี่ยครับเพื่อนๆผมให้ดูบรรยากาศนะครับก็คือศูนย์ใหญ่จริง ใหญ่มากๆเลยนะครับ รถเยอะด้วยครบทุกรุ่นเลยนะครับ โอเค โอเคครับเพื่อนๆหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Drive by เต้ยด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ สุดท้ายเลยครับวันนี้มาพบกับทางที่ปรึกษาการขายของ BMW Europa Motor นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าใครสนใจนะครับ แวะเวียนมาที่นี่ก็สามารถติดต่อมาทางน้องเซลล์ท่านนี้ก่อนได้แนะนำตัวนิดนึงครับ
ได้เลยค่ะ นิ้งนะคะ จะเป็นที่ปรึกษาการขายของ
ครับ
Europa Motor นะคะ ถ้าสนใจที่จะอยากนัดดูรถหรือว่า
ครับผม
test drive นะคะ สามารถติดต่อนิ้งได้เลยค่ะ
ครับเบอร์ติดต่อเบอร์อะไรครับน้องนิ้ง
ค่ะเบอร์ติดต่อนะคะ 061 ค่ะ
ครับ
354 7879 ค่ะ
ครับแล้วก็ Europa Motor เปิดวันไหนหยุดวันไหนบ้างเอ่ย
เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ8โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งค่ะ
โอเคครับก็ใครสนใจมาดูรถ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนได้นะไม่ต้องซื้อก็ได้แล้วก็
ใช่ มานัดดูรถมา test ลอง test ได้ก่อนได้เลย
ลองทดลองขับได้เลยนะครับก็
ใช่ มีรถหลากหลายรุ่นให้ดูเลยค่ะที่โชว์รูม
ใช่ใช่สามารถติดต่อน้องนิ้งได้เลยตามเบอร์ที่น้องบอกไปเมื่อกี้นะครับก็ขอบคุณทาง
ค่ะ ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
Europa Motor และน้องนิ้งมากนะครับ
ยินดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ